ทุกคนเราผ่านตมดานังเรียบร้อยแล้วนะครับ Welcome to ดานัง Vietnam นะครับทุกคน ว่าห้องสวยมากๆนะครับ นี่สะพานมือนะครับทุกคน มือใหญ่มาก ทุกคนมือนึงก็ถือกล้อง <laughs> อย่าหาเห็ดเด้อ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะครับ วันนี้เรามีไฟลต์บินไปดานังนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับ ทุกคนหลังจากที่เราโดน เอส จี Aero Card ของสิงคโปร์ไม่อนุมัติให้เราเข้าสิงคโปร์นะครับทุกคน หลังจากที่เราลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ นะฮะ จนถึงวันนี้วันที่ หก เอส จี ก็คือยังไม่อนุมัติให้เราเข้าประเทศสิงคโปร์เลย เราจำเป็นก็ต้อง ตั้งใจที่จะเที่ยวแล้วเราก็จะต้องไปเที่ยวนะครับ เราก็คือไปเที่ยวประเทศเวียดนามนะครับ เราไปเที่ยวกันที่ดานังนะครับทุกคนสำหรับใครที่จะเข้าดานังตอนนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ไม่ต้องขออนุมัติใดๆเหมือนประเทศอื่นๆเลยนะครับ สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือพาสปอร์ตนะครับพาสปอร์ตแล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะครับ แล้วก็จะเป็น internal COVID vaccine นี่นะครับ เป็นใบรับรอง ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทุกคนแล้วก็ booking ที่พักนะครับ แล้วก็ flight บินไปแล้วก็บินกลับมานะครับ ทุกคนจะบอกว่าดานังตอนนี้รับนักท่องเที่ยวแบบเยอะมากๆเลยนะครับ สองหมื่น คนต่อวันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องขอใบรับรองอะไรทั้งสิ้น แล้วก็เพิ่งจะยกเลิก เอ่อ เอ ที เค แล้วก็ อาร์ ที พี ซี อาร์ test ไปนะครับ พูดง่ายๆตอนนี้ก็คือ คุณมีแค่พาสปอร์ตเล่มเดียวเนี่ย คุณก็สามารถบินเข้าเวียดนามได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดานังนะครับ
เราอยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วครับทุกคนจะบอกว่าหลังจากที่ออกมาสักพักเราก็ได้ รับอาหารเป็นข้าวมันไก่นะครับ วันนี้เรามี flight ก็คือดอนเมืองไปดานังบินตรง หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีของสายการบินแอร์เอเชียนะครับทุกคนจะบอกว่าเราจองของ Premier Flex เข้าไปนะครับ เราจะได้เบาะแดงนะครับ นั่งบริเวณแถวหน้าสุดเลยของ ลำนี้เลยนะครับ ลำนี้เราจะใช้เป็น เอ สามสองศูนย์ สองร้อย นะครับทุกคนนี่จะเป็นข้าวมันไก่มารับประทานนะครับ ทุกคนจะบอกว่าน่าทานมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่บินเอเชียแนะนำลองดื่มชาไข่มุกของเอเชียดูนะครับ จะบอกว่าอร่อยมากๆนะครับ ขออนุญาตไปทานอาหารก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบาย ทุกคนเราผ่านตมดานังเรียบร้อยแล้วนะครับ Welcome to danang Vietnam นะครับทุกคน จะบอกว่าช้ามาก <sighs> จะตายนะครับ ทุกคนจะบอกว่าที่นี่เนี่ยช้ามากๆเลยนะครับ แต่ว่าตมง่ายมาก ไม่ทำอะไรไม่พูดอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ ดานังเวียดนามแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปที่พักก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่พักนะครับทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนเรามาถึงโรงแรมแล้วนะครับ โรงแรมสวยมากนะครับ เราจองเป็นนอนที่นี่ทั้งสามคืนเลยนะครับ โรงแรมที่นี่จะเป็นโรงแรมห้าดาวนะครับ ทุกคน จะบอกว่าไม่เอ่อเฉพาะทางเข้านี่ก็คือสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมห้องนะครับ
ทุกคนเราถึงที่พักแล้วนะครับ จะบอกว่าห้องสวยมากๆนะครับ เรานอนที่นี่ทั้งหมด สาม คืนนะครับ จะบอกว่าคุ้มมากกับราคาห้องนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายการที่เขาให้มาดูนะครับ ก็คือบุฟเฟ่ breakfast นะครับ ทุกคนทั้ง สาม วันฟรีเลยนะฮะ แล้วก็มีสปา สามสิบ นาทีต่อคนนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำยิมนะครับ แล้วก็tea coffee ต่างๆใดๆ แล้วก็ที่สำคัญฟรีมอเตอร์ไซค์ทุกคนฟรีมันฟรี มันฟรี ทั้งหมด สาม คืนเนี่ยอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับทุกคนถูกมาก ห้องสวยมากแต่คือกูมาคนเดียว อยู่ยังไงให้ไม่ให้ไม่เหงาอยู่ในห้องนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนะครับ ห้องสวยมาก ทุกคนตอนนี้มินก็มาอยู่ที่วัดหลินอึ๋งนะครับ ก็คือวัดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองดานังนะครับ ทุกคนใครที่มาเมืองดานังเนี่ยจะไม่มาที่นี่ไม่ได้นะครับ ทุกคนจะเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่มีความสูงถึงแป๊บหนึ่งกี่เมตรวะ หกสิบเจ็ด เมตรนะครับ ทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ลงจากวัดหลินอึ๋งไปที่เรียบร้อยนะครับกำลังจะไปหมู่บ้านอืมเขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะ เมืองเก่าฮอยฮันริมน้ำไปออกฮานอยเฉยละอยู่ อยู่ดานังไปออกฮานอยเฉย เมืองเก่าฮอยฮันริมน้ำนะครับ ทุกคนตรงเนี้ยก็คือเขาบอกว่าเป็นอาคารทรงชิโนโปรตุเกสนะครับ กับการทาสีเหลืองทุกอาคารในเมืองเก่านะครับ ทุกคนเดี๋ยวก็จะพาไปดูสะพานญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เอ่อ สามโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเดินทางไปถึงก็ประมาณเย็นพอดีนะครับ ประมาณ สี่โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงฮอยฮันเรียบร้อยแล้วนะครับ จะบอกว่านั่งรถมา หลับไปหนึ่งตื่นนะครับ ไกลมากนะครับ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงจริงก็ไม่ได้ไกลหรอกครับ แต่ว่าเขาขับรถช้าจะพาไปชม เมืองต่างๆของเขานะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็เลย เปิดประสบการณ์มากนะครับกับการมาเที่ยวคนเดียวนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นสะพานญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวขอไปอ่านข้อมูลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดินเดินมาอ่านให้ฟัง <laughs> สะพานแห่งนี้ก็สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราชนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ นับตั้งแต่วันนี้ก็ถึงมีอายุถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ปีเลยนะครับ เป็นสะพานข้ามคลองระยะสั้นแต่ว่าสร้างขึ้นอย่างแข็งแรงมากนะครับทุกคน ที่ได้ชื่อสะพานแห่งมิตรไมตรีนี้ก็คือ เนื่องจากสะพานนี้สร้างขึ้นโดยชุมชนชาวญี่ปุ่นนะครับ เป็นสะพานที่สร้างขึ้นข้ามคลองในอดีตเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีที่แล้วนะครับทุกคน สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือฝนตกนะครับ เมื่อกี้ตรวจเช็คสภาพอากาศแล้วแหละ แต่ว่า ไม่เชื่อไง อันนี้ฝนตกมาโปรยปลายนิดหน่อยนะครับ ไม่ถือว่าแรงมาก วัดดูศักดิ์สิทธิ์ดูขลังมากๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านชิโนโปรตุเกสก่อนนะครับ คนเวียดนามเขาก็จะเน้นขับ จักรยานกับขับมอเตอร์ไซค์กันนะครับทุกคน มันจะเป็นคาเฟ่แบบคุคิคุอโนเนะเดี๋ยวเราจะเดินข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นกันนะครับ ไปทานข้าวกัน ผู้คนน่ารักมากๆเลยนะครับ ทุกคนจะบอกว่าไม่ต้องกลัวมามาคนเดียวไม่ได้รูป มีคนช่วยถ่ายรูปให้ตลอดเลย
อันนี้ก็จะเป็นมื้อเช้าของเรานะครับ เมื่อกี้เราสั่งเป็น เอ่อพาสต้าซีฟู้ดกับ orange juice ไปละเอ่อ sorry sir uh can this garlic pork this one yes เป็นมื้อเช้าของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือซีฟู้ดพาสต้านะครับทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็น garlic pork นะครับ ก็คือจะมีแป้งด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแป้งอะไรไม่รู้ ตัวนี้จะเป็นหมูย่างสมุนไพรนะครับ อร่อยมาก รสชาติดีมาก เมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว แล้วก็ผสมกับแป้งคือแบบอร่อยสุดๆเลยครับทุกคน อันนี้เป็นเหมือนกับสลัดผักมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวกลางคืนพอก็จะมีพวกแสงสีออกมาแสงเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็คือสนุกมากนะครับ แล้วก็ร้อนมากๆเหมือนกันนะครับ เดินไม่หยุด เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไปที่บาน่าฮิลนะครับ เป็นหมู่บ้านฝรั่งเศสนั่งกระเช้าลอยฟ้าไปครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Morning เช้าวันที่สองครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ Xin chào นะครับ อยู่นี่ก็คือชินกับคำว่า Xin chào ไปแล้วนะครับ ไปไหนก็มีแต่ Xin chào Xin chào แปลว่าสวัสดีของภาษาเวียดนามนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่บาน่าฮิลนะครับ ที่ขึ้นไปหมู่บ้านฝรั่งเศสนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราติดตามกันนะฮะ เจอกันครับ
ทุกคนเราขึ้นมาถึงข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะไปสะพานมือและก็ถึงแล้วด้วยนะครับ ทุกคนจะบอกว่า สวยมากแล้วก็นั่งมาในกระเช้าเนี่ยสิบห้านาทีก็ถือว่าไม่น่าเบื่อเลยนะครับ แป๊บเดียวเองนี่สะพานมือนะครับ ทุกคนมือใหญ่มาก มันเป็นน่ากลัวน่ากลัววะ <laughs> นี่นะฮะ วันนี้ถือว่าคนน้อยนะครับ คนไม่เยอะมาก อันนี้กระเช้าที่เรานั่งมาเมื่อกี้ทุกคน สวยมากเลยนะฮะ ทุกคนเราอยู่บนเครื่องเล่นนะครับ ขับเองเวอร์ มันน่าเสียวมากเลย เอาละหาทำทุกคนมือนึงก็ถือกล้อง <laughs> อย่าหาเห็ดเด้อ
หลังจากที่เราเล่นเครื่องเล่นอีกเครื่องหนึ่งเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็มาอยู่ในสวนสนุก นะครับเยอะมากนี่ อันนี้ก็คือฟรีหมดเลยนะครับทุกคนอยู่ในราคาตั๋วแล้วตั้งแต่กระเช้าขึ้นมา น่าสนุกมากเลยเราจะเสี่ยงดีหรือเปล่า <laughs> เครื่องเล่นอันนั้นเราน่าจะไม่เล่นเพราะว่าคนต่อคิวเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องเล่นอื่นกันนะครับว่า อันไหนที่คิวน้อยๆเราก็จะเล่นอันนั้นนะครับสรุปไม่มีคิวน้อยเลยไม่ได้เล่นจ้า เราขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นนี้มา คือจะบอกว่าไม่คิดว่ามันจะเสียวขนาดนี้นะครับทุกคนเอาซะ ร้องไม่ออกเลยอ่ะแบบมันเสียวมากมันขึ้นไปแล้วก็ดึงแล้วก็บูบลงมามันเสียวมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปน่าจะไปที่ หมู่บ้านฝรั่งเศสแล้วล่ะ บาย เราเข้ามา Max Museum นะครับทุกคนอันนี้เราก็จะมาเจอกับรูปปั้นต่างๆใดๆเอ่ยเดี๋ยวให้ดูนะฮะ อันนี้ก็คือวิลเลียมเคที่นะครับแล้วก็ ควีนอลิซาเบธนะฮะ ตอนนี้เราออกมาจากสวนสนุกแล้วนะครับทุกคนจะบอกว่าจะให้ดูอันนี้ สวยมาก ข้างบนนี้ก็จะอากาศหนาวมากเลยนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปหมู่บ้านฝรั่งเศสนะครับทุกคนตรงเนี้ยเคยเป็นสถานที่ตากอากาศของชาวฝรั่งเศสมาตั้งแต่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยนะครับทุกคนและก็ได้มีการสร้างบ้านพักโรงแรมในสไตล์ฝรั่งเศสขึ้นมา ช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับหลังจบสงครามฝรั่งเศสก็พ่ายแพ้และก็กลับประเทศไปทำให้บานาฮิลถูกทิ้งร้างไว้แล้วก็กลับมาบูรณะเป็นเมืองท่องเที่ยวเดี๋ยวเราพาไปดูสถานที่ต่างๆของหมู่บ้านฝรั่งเศสกันครับไป เราก็เดินเที่ยวเมืองฝรั่งเศสจนทั่วแล้วนะครับต่อไปเราก็จะขึ้น กระเช้าลอยฟ้าลงไป ข้างล่างนะครับบานาฮิลที่เดิมนะครับทุกคนจะบอกว่าสนุกมากนะครับแล้วก็ผู้คนก็ต้อนรับกันน่ารักมากๆเลยนะครับ เอาละทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด night market นะครับเป็น ตลาดคล้ายๆกับ เหมือนรามอินทราบ้านเรานั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาหาอะไรทานกันนะครับทุกคนที่เราไม่เคยทาน
อาหารมาแล้วทุกคน อันนี้ก็คือ lobster นะครับที่สั่งไป แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นหอย หอย หอย แล้วก็กุ้ง แล้วก็หมึกย่างนะครับทุกคน น่าทานมากเลย ราคาทั้งหมดนี้ก็แค่ หกแสนดองเท่านั้นนะครับ ซึ่งหกแสนดองถ้าเทียบกับเงินบ้านเราเนี่ยไม่แพงเลย มันจะเป็นผงชูรส เกลือ แล้วก็พริกไทย แล้วก็มีน้ำตาลหน่อยๆ อันนี้น่าจะได้ดี อืม ซอสเขาอร่อยมาก ไม่ใช้ช้อนละ ช่างแม่งมันโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ เดี๋ยวทานเสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปเดินเวียนตลาดนะครับว่ามีอะไรบ้าง แลนด์มาร์คที่จะต้องมาอีกที่หนึ่งก็คือ ไอ้เจ้ามังกรนี้นะครับ เป็นสะพานยาวมากนะครับ มังกรทอง จะบอกว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลอ่ะ มันจะมีการพ่นไฟออกมาด้วยนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูไอ้นี่ คล้ายๆกับแลนด์มาร์คของสิงคโปร์นะครับ นี่ทุกคนเห็นหรือเปล่า Xin chào morning นะครับ ตอนเช้า ทุกคนเรามีอะไรจะบอกว่าวันนี้เราไม่ได้ไปเมืองเวแล้วนะฮะ เพราะว่ามันไกลมาก สองชั่วโมงเนี่ยจากนี่ไปกลับก็คือสี่ชั่วโมงทานอาหารก่อนแล้วกันนะทุกคน เอาเป็นว่า หาร้านทานอาหารก่อน ทานอาหารร้านนี้กันฮะทุกคนไป แล้วเราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูมานะครับทุกคนสำหรับใครที่มาประเทศเวียดนาม อาหารจะคล้ายๆเย็นเอออาหารจะคล้ายๆเราเลยนะฮะก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเส้นขนมจีนนะฮะรสชาติอร่อยมากเมื่อกี้ชิมแล้ว อืมเส้นก็เส้นขนมจีนดีๆนี่เองทุกคน คิดว่าเรามาเจออาหารพื้นเมืองนะครับทุกคน น่าจะอร่อยนะ เพราะว่าเป็นแบบ feel แบบแป้งๆหน่อยนะฮะ
Nãy là cũng cũng có cái này.
หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคน มีแหนมด้วย
Đây.
อืมเดี๋ยวเขาก็ทำให้ด้วยนะฮะทุกคน
Đây à.
Thank you เพราะมันก็อร่อยดีนะครับ มันมีเหมือนแบบผงกุ้งแห้งด้วยนะครับเรียกคนเดียวกินคนเดียว <laughs> ลองลองผิดผิดถูกถูกไปครับ เออ เมื่อกี้ทุกคนจะบอกว่าเสียใจมาก เราไม่รู้ว่ามันคือเนื้อนะครับ ปกติมินไม่ทานเนื้อ อืม ไปโดนเข้ากับเนื้อแบบน้ำตาไหลเลย จะอ้วก เราทานอาหารเสร็จแล้วครับทุกคน เดี๋ยว เดินไปคาเฟ่กันต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เหมือนเราคิดว่าน่าจะไปคาเฟ่ที่ติดชายทะเลนะครับทุกคน คิดว่าน่าจะสวยมากแน่ๆเลยเหมือนในดูดูในรีวิวจะเป็นสีฟ้าๆนะฮะติดทะเลสวยๆนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันนะครับ โอเคขอนั่งพักผ่อนผ่อนคลายก่อนนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็สี่โมงละ เดี๋ยวตอนค่ำพาไปเอเชียนพาร์คกันนะครับ
ก็มาอยู่ที่ สวนสนุกแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นเอ่อชิงช้าสวรรค์ครับ ถ้าเราขึ้นไปตรงนั้นปุ๊บอะเราจะสามารถเห็นเมืองดานังได้ทั้งเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับผม ticket เข้ามาแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ชิงช้า closed เราเล่นชิงช้าเลยนะครับทุกคนแต่ว่ามี การแสดงใดๆอยู่ข้างใน แล้วก็มีที่เล่นเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ทุกคนเรากลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องรกมากตอนนี้ <laughs> ลือผ้าตั้งไว้นะครับทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราเจอกันที่สนามบินนะครับ พรุ่งนี้เราบินกลับกรุงเทพแล้ว จะบอกว่าสนุกมากๆเลยนะครับ ทุกคนกับการที่เที่ยวเอง นอนไกด์นอนทัวร์ เรียกรถเองจองเครื่องเองทำเองมาเอง เองทุกอย่าง <laughs> สนุกมากนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่สนามบินนะครับ วันนี้ตอนเช้านะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารของโรงแรมนะฮะ เราก็คือปิดชั้นเรามาคนเดียวเลย เราก็คือปิดชั้นเพื่อมาทานอาหารเราแลน <laughs> ไม่มีใครมาทานอาหารข้างบนเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้ามันมีบุฟเฟ่ต์ breakfast นะครับ แต่ว่ามินตื่นไม่ทัน ก็เลยนอนต่อแล้วก็มาซื้อทานเอาดีกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลุกขึ้นมานะฮะโอเค
และนี่ก็คือมื้อเช้าของเรานะครับทุกคน สั่งเป็นข้าวผัด ซีฟู้ดไปแล้วก็เป็น พิซซ่าฮาวายนะครับ แล้วก็น้ำสับปะรด
แล้วเดี๋ยวหลังจากทานอาหารเสร็จเดี๋ยวเราจะไปที่คาเฟ่กันนะครับทุกคน ซึ่งเราสามารถฝากกระเป๋าไว้ได้นะครับ หลังจากที่เราเช็คเอาท์แล้วไปสองครึ่งบ่ายสามค่อยไปสนามบิน โอเคงั้นขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย สนามบินนะครับทุกคนคิดถึงส้มตำคิดถึงตุ๊กกี้ตีน้อยมากตอนนี้ <laughs> เจอที่สนามบินครับ เราก็ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเดินไปเช็คอินก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง on time อยู่นะครับ หลังจากเราเช็คอิน ของสายการบินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเราก็มานั่งรอเวลาขึ้นเครื่องนะครับ ตอนนี้แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปใน gate นะครับ ทุกคนจะบอกว่าทริปนี้เนี่ยสนุกมากเป็นการเที่ยวคนเดียว แล้วก็ทำอะไรด้วยตนเองได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เป็นการเที่ยวต่างประเทศคนเดียวครั้งแรกเลยนะครับถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่มาก ๆ เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ และกด subscribe อย่าลืมกด follow ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน